เอาละครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่ 30 กันยายนนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่าแต่ละคู่นั้นมีผลสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยนะครับวิโซโกเบเอาชนะทางด้านนาโกย่าแคมปัสไป1-0 โยโกฮาม่ามารินอสเสมอกับซากันโตซูไป1-1 อุรุวะเรดไดมอนด์ครับพ่ายกับ FC โตเกียวไป0-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับ 1 ยังเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับ20 นัดมี 53 แต้มตามมาด้วยอันดับที่ 2 เซเรโซโอซาก้าครับ20 นัดมี 42 แต้มอันดับที่ 3 FC โตเกียว 22 นัดมี 41 แต้มอันดับที่ 4 โยโกฮาม่ามารินอส 22 นัดมี 34 แต้มอันดับที่ 5 นาโกย่าแกมปัส 19 นัดมี 33 แต้มอันดับที่ 6 กาชิมะแอตเลอร์ 20 นัดมี 33 แต้มอันดับที่ 7 กัมบะโอซาก้า 18 นัดมี 32 แต้มอันดับที่ 8 ครับคาวาซากิขอประทานมาครับชิวะเรโซนะครับ 19 นัดมี 30 แต้มอันดับที่ 9 อุรุวะเรดไดมอนด์ครับ 20 นัดมี 30 แต้มอันดับที่ 10 วิสเซลโกเบ 22 นัดมี 29 แต้มอันดับที่ 11 ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาครับ 18 นัดมี 25 แต้มอันดับ 12 โออิตะตินิด้าครับ 20 นัดมี 25 แต้ม อันดับที่ 13 โยโกฮาม่า FC ครับ 19 นัดมี 20 แต้มอันดับที่ 14 ซากันโตซู 17 นัดมี 18 แต้มอันดับที่ 15 คอนเซเรซัปโปโรครับ 20 นัดมี 17 แต้มอันดับที่ 16 คิมิสุเอสพัสครับ 20 นัดมี 12 แต้มอันดับที่ 17 เวกัสเซนได 18 นัดมี 11 แต้มและอันดับที่18 นะครับโชนันเบเมเร่ครับ 18 นัดมี 9 แต้มนะครับ มาดูในส่วนของผลกัลโช่เซเรียอิตาลีกันบ้างนะครับเมื่อคืนมีแข่งด้วยกันทั้งหมด 3 คู่นะครับอูดิเนเซ่พ่ายกับสเปเชียน้องใหม่ไป0-2 เบลเวนโตครับพ่ายกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป2-5 และลาซิโอครับพ่ายกับทางด้านอตาลันตาไป1-4 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับ 1 เป็นนาโปลีครับ2นัดมี 6 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 อตาลันตา2นัดมี 6 แต้ม อันดับที่ 3 อินเตอร์มิลานครับ2นัดมี 6 แต้มอันดับที่ 4 เวโรนา2นัดมี 6 แต้มอันดับที่ 5 เอซีมิลานครับ2นัดมี 6 แต้มอันดับที่ 6 ยูเวนตุส2นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 7 ซัสซูโอโล2นัดมี 4 แต้มอันดับที่ 8 โบโลญญา2นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 9 ครับฟิออเรนติน่าครับ2นัดมี 3 แต้มอันดับที่ 10 ลาซิโอ2นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 11 สเปเชีย2นัดมี 3 แต้มอันดับที่ 12 เบเวนโตครับ2นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 13 เจนัว 2 นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 14 กายารี 2 นัดมี 1 แต้ม อันดับที่ 15 โรม่า 2 นัดมี 1 แต้ม ส่วนอันดับที่ 16 ถึง 20 นะครับ แข่งไปแล้วทั้ง 2 นะครับ 2 นัดนะฮะ ก็จะมีโตริโน่นะครับ อูดิเนเซ่ ซัมโดเรีย โคโตเน่ ปาม่า ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลคาราบาวครับที่แข่งกันเมื่อคืนกันบ้างนะครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับเสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1 ใน 90 นาทีนะครับ ต้องดวลจุดโทษนะครับ ซึ่งนิวพอร์ตเคาน์ตี้นั้นพ่ายกับนิวคาสเซิลไป ในการดวลจุดโทษ 4-5 นะครับเบิร์นลี่ครับพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3 เอเวอร์ตันเอาชนะด้านเวสต์แฮมไป4-1 ไบรตันครับพ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-3 มาดูที่ฝั่งของ ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ อูเอสกาเสมอกับแอตมาดริดไป0-0 บียาเรอัลครับเอาชนะด้านอาราเบสไป3-1 เอบาครับพ่ายกับเลเช่ไป0-1 เรอัลมาดริดเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไป1-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอน นี้นะครับ อันดับ 1 เป็นเคตาเฟ่3นัดมี 7 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ2บาเลนเซีย 4 นัดมี 7 แต้ม อันดับที่3เรอัลมาดริด3นัดมี 7 แต้ม อันดับที่4บียาเรอัลครับ4นัดมี 7 แต้ม อันดับที่5ครับเรอัลเบติส4นัดมี 6 แต้ม อันดับที่6กรานาดา3นัดมี 6 แต้ม อันดับที่7เรอัลโซซิดัดครับ4นัดมี 5 แต้ม อันดับที่8เซลตาบิโก้3นัดมี 5 แต้ม อันดับที่9แอตเลติโกมาดริด2นัดมี 4 แต้ม อันดับที่10บาร์เซโลนา แข่งไปแล้ว1นัดมี 3 แต้ม อันดับที่11เซบีย่า1นัดมี 3 แต้ม อันดับ12เลบันเต้ครับ2นัดมี 3 แต้ม อันดับที่13ครับซาโซโลครับ ประธานภัยครับโอซาโซน่านะครับ3นัดมี 3 แต้ม อันดับที่14แอตเลติกบีเบาครับ2นัดมี 3 แต้ม อันดับ15คาดิสครับ3นัดมี 3 แต้ม อันดับที่16อูเอสกา4นัดมี 3 แต้ม อันดับที่17เอลเช่ครับ2นัดมี 3 แต้ม อันดับที่18เรอัลบายาโดลิดครับ4นัดมี 2 แต้ม อันดับที่19เออิบาครับ4นัดมี 1 แต้ม และอันดับที่20อาราเบส4นัดมี 1 แต้มนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลนะครับ KFL ครับซูเปอร์คัพนะครับ ของเยอรมันนะฮะบาเยิร์นมิวนิคครับเอาชนะทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป3-2นะครับทำให้บาเยิร์นนั้นคว้าแชมป์ DFL นะครับซูเปอร์คัพนั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมที่แข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีฟุตบอลคาราบาวครับด้วยกันทั้งหมด3คู่นะครับแบรนท์ฟอร์ดจะพบกับฟูลแลมครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งแอสตันวิลล่าครับจะพบกับสโต๊กเวลา ตี 1และ คู่ดึกครับลิเวอร์พูลครับบิ๊กแมตช์นะฮะจะพบกับทางด้านอาร์เซนอลครับเวลา 01:45 นั่นเองนะครับเป็นการโคจรกัน2นัดติดเลยนะครับหลังจากที่พรีเมียร์ลีกนะฮะอาร์เซนอลพ่ายมา3-1นะฮะเดี๋ยวมาดูว่านัดนี้นั้นอาร์เซนอลจะชำระแค้นได้หรือเปล่านะครับหรือลิเวอร์พูลจะตอกย้ำ ความปราชัยให้อาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลา ลีกา สเปนวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด4คู่นะครับโดยคู่เที่ยงคืนนะครับเซบีย่าจะพบกับเลเวนเต้ครับแล้วก็แอตเลติกบีบาวจะพบกับกาดิสนะฮะส่วนคู่ดึกครับเวลา 02:30 เซลตาบีโก้ครับจะพบกับบาร์เซโลนาแล้วก็กรานาดานะครับจะพบกับทางด้านโอซาซูน่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่30 กันยายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่1 ตุลาคมนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามเช่นกันนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับถ้าพูดติดๆขัดๆยังไงนะฮะต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ